ขอบคุณพี่น้อง ชาวบ้านโนนบางเดยของเฮาคุณพ่อคุณแม่คณะกรรมการทุกท่านทุกฝ่ายท่านกาเป็นประมุขประธานคณะชลบให้ลูกให้หลานอบอุ่นใจเนาะอีเมเนาะเดือกแล้วให้สั่งจะครอบแม่นุชจรีเอ้ยเมื่ออื่นศักดิ์ดา ต้นแก้ว สิไปล่ำอยู่บ้าน ดอนตะโนตำบลนาโพ ชุดใหญ่ เวทีเครื่องเสียงชุดใหญ่เมื่ออื่นพี่น้องผู้ใดว่างยกไก่ตั้งบนไปกำลังใจกันเด้อเต็มวงควบทีมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะวันนี้โนจารีเอ๋ย เราเพิ่งว่าได้ยินฟ้าหอกตึงกันไฟเมืองอุบล คิดถึงคนผู้เคยล่ำลำกันอยู่ทึ่งหาน ตาวันวาน เสียงหวานหวาน สาวหมอลำกับอาย บัดยังจับยามบ่าย สกาย มีแหงยาว มีแหงยาว คือทอดเดีย ยามสิไกลจากเจ้า เวลาเอาหักมวนหัว มือนี่เนาะศักดิ์ดาใช้อายขอเป็นตั้งแต่สู้มือไม่ผัดไก่นี้ บุญเท่ามีจะเห็นกันขันยังมีงานนาง สักผ้าเอ๋ย มีงานรับให้ไปจาง ศักดิ์ดาชาย หมอลำอายมาลำเนี่ย จ้างอีกเด้อเมียเด้อ โอ้ยพ่อได้เดือนแท้เลยมาแล้วจ้องสองพี่ชาย ศาสตร์นี้ได้พ่อได้มา แต่เมียเขา ว่าแต่เพียงยามลำบาปกับยาน้ำตอง มีงานรับงานรอ จ้างศักดิ์ดามาฉลอง นวดชลีมาฉลองมาลำลองปิ่นคูในเด้อ ยากปานใดกะสิสู ไก่ปานใด กะสิสูขั้นในหูแม่นขาวข้าวมือนี้เนาะศักดิ์ดาใช้อายสีฟ้าวกับพักผ่อนไปนอนเว้นคิดเห็นชายในเด้อนางบาดเทือนอนหลับแล้ว แสงตาแววหวานช่ำคิดเห็นเวลาลำ ฝันอายสิกอด ฝันของอายสิไปไหม อยู่ปู่แถมก่อยเลย ฝันของอายสิไปไหม ฝันพี่ชายสิกอดเกี่ยว สิเที่ยวฝัน เขาหอมสอ งคิดถึงน้อง พี่ บ่ลืมยืนซึ้งเสมอ โอ้ย น้อ โอ้ย ลานา ยอดปัจจัย ยอดพี่น้องที่มากินมาทานนำคุณพ่อสำรองของเฮา 2,042 บาท 2,042 บาท 2042 ปรบมือสวดสวดสาธุบุญนำกันครับ